สำหรับท่านใดนะคะที่มีโอกาสเข้ามาดูวิดีโอนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องผลิตน้ำไฮโดรเจนพลังเฮิร์ตของเรานะคะ ก็คือ 2 เทคโนโลยีในหนึ่งเดียวนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นขนาดพกพาเหมาะสำหรับท่านที่รักสุขภาพนะคะ ท่านที่ชอบออกกำลังกายก็ดีไปเดินทางไปปฏิบัติธรรมก็ดีหรือเดินทางไปต่างจังหวัดไปไหนก็ตามนะคะ รู้สึกเป็นเทรนด์สุขภาพที่น่ารักเก๋ไก๋มากๆเลยนะคะ วันนี้เรามาดูนะคะ เดี๋ยวให้น้องนะคะ test เครื่องให้เราดูว่ากระบวนการการดูเครื่องนะคะ วิธีการชาร์จ แล้วก็วิธีการกดน้ำไฮโดรเจนพลังเฮิร์ต H2O ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้
อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องทำน้ำไฮโดรเจนนะคะ ตัวเครื่องด้วยกันนะคะจะมีด้วยกัน3ส่วนค่ะอันนี้จะเป็นส่วนบนส่วนกลางและส่วนล่างนะคะ ส่วนบนจะเป็นตัวผลิตพลังงานเฮิร์ตค่ะ ส่วนล่างจะเป็นตัวทำไฮโดรเจนค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาถุงกันชื้นกับตัวจุกด้านในออกให้นะคะ
จุดนี้นะครับ เราจะปิดก็ต่อเมื่อในกรณีที่เราไม่ ทำน้ำครับ สมมติว่า วันนี้เราไม่ทำเนี่ยฮะเราก็ควรปิดไว้ เพราะว่าเป็นการรักษาตัวหัวไฮโดรเจนตัวนี้ทำให้ประสิทธิภาพเขาทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับ ถ้าสมมติว่าเราจะใช้ เราก็เปิดแค่ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ทำปกติเลย
ถ้าเกิดเวลาเราไม่ใช้หรือเดินทางไปไหนเราก็สามารถปิดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ปิดไว้ ในกรณีที่เราแบบวันนี้เราไม่ได้ทำนะอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ควรปิดไว้
ต่อไปจะเป็นการ test ไฟนะคะ
ปิดไฟนะครับ
เราจะ test ให้ทั้งส่วนบนและส่วนล่างนะคะ อันนี้ในส่วนบนนะคะ
อันนี้
ก็คือไฟเข้าปกตินะคะ ถ้าเป็นจำนวนขีดไฟทั้งหมดจะมี8ขีดด้วยกันค่ะ ถ้าเหมือนกระพริบอยู่1ขีด อันนี้แสดงว่าขีดสุดท้ายยังไม่เต็มค่ะ ถ้าสมมติเหมือนลูกค้าใช้ไปอะค่ะ จนมันหมดอะค่ะ ตัวขีดสีแดงนี้ก็คือจะกระพริบทั้ง8ขีดเลยค่ะ โอเคค่ะ
ตัวข้างบนนี่คือชาร์จบ่อยแค่ไหนคะ
จะชาร์จครั้งหนึ่งจะอยู่ได้ประมาณ 1-2 สัปดาห์ค่ะ
1-2 สัปดาห์ แล้วก็ตัวด้านล่างนี่คือชาร์จยังไงคะยังไงคะ
ด้านล่างจะชาร์จทุกวันค่ะตัวนี้ใช่ค่ะ
ชาร์จทุกวันค่ะ
เพราะว่าตัวนี้จะใช้พลังงานเยอะกว่าด้านบนหน่อยค่ะ
ในกรณีถ้าแบตไม่เต็มจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าแบตเต็มแล้วถ้าเครื่องมีไฟเครื่องที่แบบพร้อมที่สามารถทำงานก็คือจะเป็นสีเขียวนี่คือแบตเต็มแล้วนะครับ
แบตเต็มแล้วนะคะค่ะ
ใช่
การชาร์จนี้ขึ้นอยู่ขณะที่การใช้ใช่ไหมคะว่าใช้ทั้งวันไหมเราสังเกตค่ะ
ใช่ค่ะถ้าเหมือนประมาณทำน้ำ10 รอบได้แล้วค่ะ10 รอบ
ค่ะ
อันนี้ก็คือชาร์จได้แล้วค่ะ
ค่ะ
การชาร์จด้านล่างจะใช้เวลา 4-5 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ตัวนี้ใช้เวลานานหน่อยในการชาร์จ
4-5 ชั่วโมงแล้วก็ใช้ไว้ตอนกลางคืน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ โอเคเครื่องใช้ได้สมบูรณ์นะคะ ทั้ง4เครื่องเนาะอีก1 เครื่อง
อันนี้ในส่วนของค่ะ
ค่ะ โอเค เรามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเราเบิกสินค้าจากบริษัทไปนะก็คือเรา test เครื่องทุกเครื่องว่าไฟเข้าอย่างแน่นอนนะคะ แต่ยังไงก็อย่าลืมเก็บใบซื้อไว้นะคะ เพื่อที่จะเนาะเอามาถ้าเกิดเครื่องมีปัญหาเนี่ยเพื่อที่จะเอามาทำการเคลม แต่ว่าบริษัทขอตรวจสอบดูนิดนึงว่าเครื่องเนี่ยมีปัญหาจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาเนี่ยภายใน1 ปีเราเคลมให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
ค่ะ แล้วก็ค่ะ
อันนี้นะคะขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเทน้ำนะคะ น้ำที่ใส่อุณหภูมิจะไม่เกิน 50 องศานะคะ ตัวนี้ เราจะใส่น้ำในปริมาณปากขวดนี้พอดีเลยค่ะ
คือเป็นน้ำทั่วไป
น้ำดื่มทั่วไปค่ะ
น้ำดื่มทั่วไป จากขวดที่เราเปิดดื่มก็สามารถใช้ได้ ค่ะ
สอนวิธีการทำน้ำ
โอเค ในการทำน้ำนะครับ ถ้าสมมติเราเติมน้ำเข้าไปแล้วเราก็ปิดฝาให้สนิท
ค่ะ
แล้วทีนี้เราก็กดด้านบนนะครับ กดปุ่มด้านบนจะเห็นเราสังเกตว่าจะมีปุ่มสีเขียวขึ้น1ขีด มันจะเป็นการนับจำนวนครั้งในการทำน้ำ สมมติว่าครั้งแรกเราทำมันก็คือขึ้นเป็น1ขีด ครั้งที่2เราทำก็ขึ้นเป็น2ขีด จะมีทั้งหมด8ขีดเหมือนกันจะเป็นสีเขียว ถ้าสมมติครบ8ขีดปุ๊บก็จะเริ่มมานับ1ใหม่ ก็คือเป็นขีด1ใหม่อย่างนี้ฮะ ไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะ ค่ะ
เรากดด้านบนปุ๊บแล้วก็กดด้านล่างนะครับ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ จะขึ้นเป็นแสงสีฟ้าแล้วก็มีฟองไฮโดรเจนขึ้นมานะครับผม เป็นแบบนี้
เราใช้เวลาประมาณกี่นาที
ใช้เวลา 5 นาทีครับ ข้างบน
ค่ะ
3 นาทีเขาจะหยุดเองอัตโนมัติโดยการส่งเสียงร้องออกมา ก็คือตีดตีดตีด3 นาทีเขาก็จะดับ ข้างล่าง 5 นาทีครับผม ก็คือ 5 นาทีสามารถดื่มน้ำนี้ตัวนี้ได้
โอเคเราสามารถกดทำซ้ำก็ได้นะคะ
ได้ครับได้ทำซ้ำได้จนกว่าแบตเขาจะหมดเลย
ค่ะ จนกว่าแบตจะหมดนะคะสำหรับท่านที่มีโอกาสมาดูนะคะวันนี้นะมั่นใจได้เลยนะคะว่าถ้าซื้อเครื่องนะคะ H2O นะคะ Energy Bottle จากน้องแทนปัญญาโพชัยเนี่ยได้รับของแท้จากบริษัทอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เราทำการเทสเครื่องให้ดูด้วยนะคะ เป็นยังไงคะขอเดี๋ยวซูมมาที่หน้าคนที่จะนำเครื่องสีเครื่องนี้ไปส่งลูกค้านะคะก็คือตัวเครื่องทั้งสี่เครื่องนี้มีเจ้าของแล้วนะคะน้องแทน